สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้สินำพาท่านผู้ชมมาเบิ่งเมนูปลาจุ่มของทางร้านซอยถี่ของเฮาเนาะครับเนาะ อยู่ทางร้านสิบ่ได้ใช้เป็นปลาสดเด้อครับเด้อ สิใช้เป็นปลาเป็นๆ มีชีวิตแบบนี้เลยครับ จังกว่าสดอีกครับผม นี่เลยครับ ที่เห็นอยู่นี่คือปลากดคังเด้อครับเด้อ นี่ครับ ยังลอยน้ำดงเดงดงเดงอยู่นี่ครับผม ท่านผู้ชมที่มารับประทานอาหารอยู่ร้าน การันตีได้เลยครับว่าได้กินปลาสดๆ แน่นอนครับผม นี่เลยครับ แบบนี้นะครับ สดใหม่ทุกมื้อครับผม นี่ครับ ยังลอยยังดิ้นแดกๆ อยู่นี่ครับ เฮาก็สิเอามาเฮ็ดนะครับเนาะ เฮ็ดได้หลายเมนูครับผม ต้มโคล้งก็ได้ ต้มยำ ต้มส้ม เฮ็ดลวกจิ้ม เฮ็ดผัดเผ็ด ผัดฉ่า เฮ็ดลาบก็ได้ครับผม ได้หลายเมนูเลย ทอดกระเทียมยังได้เลยครับ แต่ว่ามื้อนี้สินำพามารับชมเมนูเฮ็ดเป็นปลาจุ่มเนาะครับเนาะ นี่เลยครับ อันดับแรกเฮาก็เอาปลามาทำการคั่วซะก่อนครับ แยกเนื้อแยกก้างออกจากกันซะก่อนครับ มันจั่งกินง่ายเนาะครับเนาะ กินแบบบ่มีก้างนี่จั่งกินแซ่บกินม่วนตั๊ว กินไปนำใบ้พร้อมนี่บ่ท่าครับ นี่ครับ ปลาด้วยความที่มันสดๆ เป็นๆ เนาะครับเนาะ จังหวะลงมีดลงหยังนี่ โอ้ เด้งดึงๆ ดีๆ ครับผม ได้การขนาดครับ นี่ครับ แยกออกจากก้างจะร่อนๆ นะครับ ได้เนื้อมาอย่างนี้เลยครับ สวยๆ เลยครับ ปลาชนิดนี้หนักหัวหนักก้างนะครับเด้อ เนื้อบ่หลายปานใดครับผม มันแท้หัวนี่ โอ้ หนักขนาดเลย น้ำหนักส่วนหลายไปค่อนอยู่กับหัวนะครับเนาะ นี่ครับ ส่วนที่เป็นก้างนี่ครับ เฮาก็ตัดครีบตัดหยังมันออกครับ เราก็เอาเป็นส่วนแกนกลางนี่ เอาไว้ใส่เป็นส่วนหนึ่งของน้ำซุปเนาะครับเนาะ ตัวนี้สิลงไปในจานเสิร์ฟพร้อมเด้อครับเด้อ คลิปนี้ก็สิบอกสูตรการเฮ็ดน้ำจิ้มขิงหรือว่าน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวที่เหมาะสำหรับการกินปลาจุ่มสู่เบิ่งพร้อมนะครับท่านผู้ชม รอชมเด้อครับ จากนั้นเฮาคั่วแล้วแล้วนะครับเนาะ เฮาเอานำมาล้างครับผม นี่ครับ เป็นก้างเป็นกระดูก เอาลงไปล้างไว้ในหม้อครับ ส่วนเนื้อเฮาก็ล้างๆ เอาคราบเมือกคราบหยังมันออกครับผม นี่ที่เด็ดเลยครับ หม่องแซ่บนี่อยู่พื้นท้องเลยครับ มีทั้งเนื้อทั้งมันทั้งหนังนำกันนะครับ ฟีลเดียวกันกับหมูสามชั้นนั่นแหละครับผม <laughs> นี่เลยครับ เอามาล้างทำความสะอาดนะครับเนาะ จั่งสิบ่คาวครับผม เนื้อปลานะครับ ใสปิ๊งเลยครับ เป็นกระดูกเป็นก้างก็ล้างร้อนๆ ครับผม ซาวน้ำแหน่จักหน่อยครับ เนื่องจากพวกเลือดพวกหยังมันสิไปสะสมอยู่ในหม่องก้างหลายกว่าเนื้อนะครับเนาะ นี่ครับ ก็ทำการล้างซะก่อนครับ ทำความสะอาดแล้วแล้วก็สิมาทำการหั่นเนาะครับเนาะ ก่อนสิหั่นสิแล่ เฮาก็ซับน้ำออกซะก่อนครับผม นี่เลยครับ เอาแห้งๆ ครับ จั่งแล่ครับ การแล่ปลาก็สิบ่ได้แล่บางคือจั่งแล่เนื้อแล่หมูเนาะครับเนาะ เนื่องจากมันมีความอ่อนหรือว่าความพุยครับผม เอาลงไปจุ่ม เอาลงไปจิ้ม มันสิแตกเนาะครับเนาะ เฮาก็เอาหนาแหน่จักหน่อยครับผม กะว่าเอาลงไปลวกแล้วมันสิบ่มุ่นก่อนที่มันจะสุกเนาะครับ ก็ชิ้นประมาณนี้ครับผม เนื้อปลาชนิดนี้ก็มีความพิเศษเนาะครับเนาะ มันสิมีความเด้ง แล้วมี มันอยู่ในโตครับผม แล้วก็เป็นปลาหนังเนาะครับ ก็มีชั้นผิวหนังที่ค่อนข้างหนา แต่ว่าก็บ่ได้เหนียว บ่ได้แข็งนะครับ หนังก็เป็นนุ่มๆ ดึงๆ เนี่ย กินง่ายครับผม ยิ่งเป็นเนื้อปลาแบบสดๆ เป็นๆ จั่งซี้ครับ มีแฮงเด้งดีครับผม แล้วก็มีความหวาน มีความฉ่ำในโตเนาะครับเนาะ เฮามาเฮ็ดลวกจิ้มหรือมาเฮ็ดปลาจุ่มนี่เหมาะเลยครับ เพราะว่ามันเป็นเมนูที่บ่ได้มีการปรุงแต่งรสชาติอิหยังหลายเนาะครับเนาะ ได้สัมผัสรสชาติแท้ๆ ของเนื้อปลาเลยครับ นี่ครับ เบิ่งความสดใสของเนื้อครับ ใสปิ๊งเลยครับ สดๆ ของแท้นะครับ นี่ครับ นอกจากส่วนที่เป็นเนื้อล้วนๆ นั่นเลยครับ ส่วนพื้นท้องที่เฮาสิขาดไปบ่ได้เลยครับ นี่ครับ เฮ็ดต้มยำทำแกงนี่แซ่บเบิดครับ เฮ็ดลาบเฮ็ดหยังนี่ครับ มันสิบ่ค่อยเสียรูปทรงนะครับเนาะ เนื่องจากมันมีส่วนประกอบทั้งเนื้อทั้งหนังทั้งมันอยู่นำกันครับผม สิบ่แตกผุยคือจั่งส่วนที่เป็นเนื้อล้วนนะครับ นี่นะครับ เฮาเอามาสไลด์บางๆ จั่งซี้แหละครับ สังเกตเบิ่งจังหวะลงมีดโลดครับ เด้งดึงดังดีขนาดเลยครับ คักอีหลี สำหรับคลิปนี้เฮาก็ถ่ายทำกันอยู่ที่สาขาจังหวัดขอนแก่นเนาะครับเนาะ อยู่ถนนเหล่านาดีครับผม สาขานี้ก็เพิ่งเปิดได้ประมาณเดือนกว่าๆ เนาะครับเนาะ ฮอดมื้อที่เฮากำลังถ่ายทำอยู่นี่ครับ สำหรับสาขาที่ใช้เนื้อปลาแบบเป็นๆ มีชีวิตแบบนี้ครับ ตอนนี้มีอยู่ในสองสาขาเด้อครับเด้อ ก็คืออยู่ในสาขาเหล่านาดีที่เฮากำลังถ่ายทำนี่ครับ แล้วก็สาขาอุดรเนาะครับเนาะ ใช้ปลาเป็นแบบนี้เลยครับ สาขาอุดรก็ตั้งอยู่ที่ถนนนิตโยครับ เลยปั๊มบางจากที่มีสุกี้ตี๋น้อยเข้ามาทางในเมืองประมาณ 200 เมตรครับ อยู่ตรงข้ามกับปั๊มน้ำมัน ปตท. ครับ ก่อนถึงสะพานข้ามแยกบิ๊กซี วิทยาลัยสันตพลเนาะครับเนาะ ส่วนสาขาเหล่านาดีแห่งนี้ก็อยู่ถนนเหล่านาดีครับ ติดกับปั๊มน้ำมันพีที ก่อนถึงร้านเคียง ก่อนถึงตลาดพม่าประมาณ 200 เมตรครับ แต่ว่าเมนูเนี่ยมีอยู่ในทุกสาขาเลยนะครับท่านผู้ชม เพียงแค่ว่าสาขาอื่นจะใช้เป็นปลาสดนะครับเนาะ ปลาสดนั่นหมายความว่าปลาที่มันตุยแล้วครับผม แต่ว่ามันก็เป็นปลาที่น็อกน้ำแข็งไว้นะครับ ระหว่างการขนส่งครับผม ถามว่าสดบ่ ก็สดนั่นแหละครับผม เพราะว่ามันเพิ่งได้มาใหม่ๆ นะครับเนาะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะมีระยะทางในการขนส่งระหว่างหม่องที่เฮาได้ปลามาครับ ก็เลยต้องผ่านการน็อกน้ำแข็งครับผม แต่ว่าคันอยากได้แบบดิ้นๆ จั่งซี้ครับ ตอนนี้มีอยู่สองสาขานะครับ และอีกสาขาหนึ่งที่กำลังจะขึ้นใหม่นี่ครับ อยู่ตลาดจอมพลจังหวัดขอนแก่นนี่ครับ ก็สิเป็นดิ้นๆๆ คือกันนี่นะครับเนาะ ส่วนสาขาอื่นๆ สิค่อยปรับเปลี่ยนให้มันเป็นปลาเป็นๆ คือกัน ตลอดจนการนำเนื้อเข้าไปใส่ในร้าน หรือว่าวัตถุดิบต่างๆ ก็สิปรับให้มันเป็นคือกันแบบเดียวกัน มาตรฐานเดียวกันเร็วๆ นี้ครับผม บัดนี้เฮามาเบิ่งในส่วนของการเฮ็ดน้ำจิ้มเนาะครับเนาะ นี่ครับ เฮาก็สิใส่ขิงนะครับเด้อ อันนี้เป็นขิงซอยแล้วครับ ปอกเปลือกแล้วครับ เอาใส่ลงไปก่อนครับ ประมาณนี้ครับผม ตามด้วยฮากผักชีหรือว่าฮากผักหอมป้อมนี่แหละครับ ใส่ลงไปนำครับ เพิ่มกลิ่นหอมนำกันครับ อันนี้เป็นกระเทียมจีนนะครับเนาะ ปอกเปลือกแล้วครับ ใส่ลงไปนำกันอีกครับผม แล้วก็ตามด้วย บักพริกนะครับเนาะ พริกนี่ใส่เป็นบักพริกกะเหรี่ยงนะครับ นี่ครับ หน่วยสั้นเผ็ดๆ เลยครับนี่ เผ็ดจัดจ้านดีขนาดเลย ให้มันเป็นแบบมีหลายๆ สีครับผม สีส้ม สีเหลือง สีแดงนำกันครับ อันนี้เป็นพริกจินดาแดงครับผม นี่ใส่เข้าไปเพื่อให้น้ำจิ้มเฮาสีงามๆ ครับ อันนี้เป็นกระเทียมดองครับ ใส่ลงไปทั้งน้ำทั้งเนื้อเลยเด้อครับเด้อ กระเทียมดองใส่เป็นกระเทียมโทนอย่างดีเลยครับ นี่เลย ใส่ลงไปเลยครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับผม กระเทียมโทนนี่สรรพคุณนี่รู้ๆ กันอยู่ครับเด้อ กินแล้วคึกครับผม <laughs> น้ำจิ้มขิง น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวก็สิขาดเต้าเจี้ยวไปบ่ได้นะครับเนาะ ใส่เต้าเจี้ยวลงไปครับ ประมาณนี้ครับผม โอ้ พากย์ไปก็น้ำลายไหลไปครับ ถืกกลิ่นหอมห่วยๆ เข้ามาทะลุจอแล้วนี่ อันนี้เป็นในส่วนของน้ำตาลทรายแดงนะครับเนาะ ใส่ลงไปครับ เพิ่มรสหวานนะครับ น้ำกระเทียมดองสูตรนี้มันจะบ่ค่อยหวานแฮงนะครับเด้อ กระเทียมโทนตัวนี้ครับ นี่ครับ ใส่อันนี้เป็นผงนัวนะครับเด้อ มักก็ใส่ บ่มักก็บ่ใส่ครับผม นี่ครับ เพิ่มความกลมกล่อมครับ อันนี้เป็นผงแซ่บครับ ตามลงไปครับ เป็นน้ำตาลบักพร้าวนะครับ นี่ครับ ขนาดน้ำตาลก็มีตั้งสองน้ำตาลพุ้นเด้ครับ มันมิติของความหวานบ่คือกันครับ ไอ้ตัวน้ำตาลทรายมันจะหวานแหลมๆ ครับผม ไอ้นี่เป็นน้ำบักนาวสดนะครับเด้อ บีบมาแล้วครับ มะนาวแป้นลำไพพิจิตรนะครับ เมื่อกี้เว้าถึงน้ำตาลครับ น้ำตาลทรายมันสิหวานแบบแหลมๆ ออกแห้งๆ รับรสชาติได้ไวๆ ครับ ส่วนน้ำตาลไอ้บักพร้าวนี่ครับ มันสิหวานนวลๆ ลึกๆ ครับผม จากนั้นเฮาก็ปั่นให้ส่วนผสมทุกอย่างอะครับ เข้ากันให้ดี แล้วก็ละเอียดให้เป็นนวลๆ เลยนะครับเด้อ นี่ครับ ให้เนื้อเนียนละเอียดไปเลยครับ นี่ จากนั้นก็นำมาใส่หม้อครับผม เฮาจะต้องเอาไปผ่านการอุ่นไฟหรือว่าผ่านความร้อนซะก่อนครับผม เพื่อให้มันสามารถเก็บได้โดน แล้วก็ให้พวกของสดต่างๆ นี่ครับ มันผ่านความร้อนนะครับเนาะ มันก็จะได้รสชาติที่มันเข้าแก๊บ หรือว่ารสชาติที่มันลงโตมากยิ่งขึ้นครับผม ให้ความร้อนเป็นตัวประสานเนาะครับเนาะ นี่เลยครับ เพราะว่าพวกของสดหาลางเทื่อมันก็สิมีกลิ่นเหม็นเขียวนะครับ เฮามาผ่านความร้อนจั่งซี้ครับ มันก็สิอ่อนอวยสวยลง แล้วมันก็สิหอมขึ้นมาครับผม ได้การเลยครับ สูตรนี้เอาลองไปเฮ็ดเบิ่งครับ พี่น้องท่านผู้ชม คันผู้ใดขี้คร้านเฮ็ดก็มากินอยู่ร้านได้เด้อครับเด้อ <laughs> มีทุกร้านทุกสาขาครับ สูตรน้ำจิ้มเป็นสูตรเดียวกันทุกร้านทุกสาขาครับ ปลาก็เป็นปลาชนิดเดียวกันครับผม ทุกร้านทุกสาขา บ่อยากกินปลาคัง ปลานิลก็มีนะครับเด้อ สั่งได้ครับผม แซ่บไปคนละแบบครับ นี่เลยครับ น้ำจิ้มเต้าเจี้ยว น้ำจิ้มขิงครับ พร้อมเสิร์ฟครับ อันนี้เป็นปลาย่างรมควันนะครับ อันนี้บ่าวบอยมาอุ่นซื่อๆ ครับผม มันเป็นปลาแห้งปลากรอบนะครับ เป็นการถนอมอาหารภูมิปัญญาอีสานเฮานะครับเนาะ สามารถเก็บไว้ได้เป็นปีๆ เลยครับ เอาไปกินตะมันก็ได้ครับ หรือเอามาเป็นส่วนประกอบของเมนูอื่นๆ ก็ได้ครับผม อย่างเช่นเมนูนี้บ่าวบอยก็สิเอามาเฮ็ดเป็นส่วนหนึ่งในการผสมในน้ำซุปเนาะครับเนาะ อยู่ทางร้านก็ใช้เมนูปลาแห้งหรือว่าปลาย่างนี่หลายเด้อครับเด้อ อยู่ในพวกป่นแมงแคง แจ่วแมงแคง อิหยังหมู่นี้ครับ ก็มีครับผม เอาไปเป็น ส่วนหนึ่งของเมนูเนาะครับเนาะ เนื่องจากในห้องอาหารหรือว่าโซนที่เป็นห้องแอร์นะครับ มื้อนี้ลูกค้านั่งอยู่หลายครับผม ก็สิไปถ่ายข้างในก็สิบ่เหมาะปานใดครับ ก็เลยออกมาทางนอกครับ รับลมชมวิวกันแหน่จักหน่อยครับผม นี่เลยครับ น้ำซุปเฮาก็มีส่วนประกอบนี่ครับ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด รากผักชี แล้วก็ขิงนะครับ ใส่ลงไป แล้วก็ปลาย่างรมควันนี่ครับ ใส่ลงไปครับผม โอ้ย เห็นส่ำนี้ก็รู้แล้วบ่ครับว่าแซ่บ อันนี้เป็นน้ำจิ้มแจ่วฮ้อนแบบเข้มข้นนะครับเด้อ เฮาใส่เข้าไปแทนเครื่องปรุงแต่งรสชาติในน้ำซุปเนาะครับเนาะ ตัวนี้สิเป็นเบสอยู่ในจิ้มจุ่ม ทั้งปลา ทั้งหมู ทั้งเนื้อเลยครับ หนึ่งถ้วยน้อยต่อหนึ่งหม้อ น้ำซุปหอมเข้มข้นกลมกล่อมเลยล่ะครับ ได้น้ำซุปพร้อมแล้วครับ ใส่ผักที่ให้กลิ่นหอมลงไปเลยครับ ผักชีใบเลื่อย หรือว่าผักหอมเปรย์นี่นะครับ ผักขึ้นฉ่าย ตังส่าย นี่ครับ ใส่ลงไปครับ อยากได้อันใดก็ใส่ลงไปก่อนเลยครับ นี่ครับ เห็ด ในจานชุดเสิร์ฟนี่ก็สิมีแบบนี้เลยนะครับเด้อ มีเนื้อปลาให้ แล้วก็มีผักต่างๆ ให้หลากหลายชนิดครับผม โหระพา ผักบุ้ง ผักอีเลิศหมู่นี้ครับ กะหลงกะหล่ำครับ แครอท เส้นหมู่นี้ครับ มีให้ครับผม เซตนี้ก็เป็นเซตชุดปกติหรือว่าชุดน้อยแหละครับ ชุดน้อยครับ เป็นชุดใหญ่เต็มจานที่ท่านผู้ชมกำลังเห็นในคลิปนี้เลยครับผม ผักก็สิไปเสิร์ฟใส่อีกจานหนึ่งนะครับ ก็เป็นชุดใหญ่ครับผม อันนี้มันแบ่งครึ่งเป็นผักกับเนื้อปลานะครับเนาะ ชุดเนื้อชุดหมูคือกันครับผม ก็สิเป็นชุดน้อยก็สิผักครึ่ง เนื้อครึ่งซี้ล่ะครับ ก็เป็นชุดใหญ่ก็สิเป็นเนื้อเต็มถาดนี้เลยครับผม เลือกได้นะครับเนาะ นี่ครับ เอาส่วนหัวลงไป เอาส่วนก้างลงไปครับ เพิ่มความนัวให้กับน้ำซุปเฮาซะก่อนครับผม นี่เลย ถ่ายไปถ่ายมาฝนรินครับผม <laughs> จำเป็นต้องได้เข้ามาถ่ายข้างในห้องอาหารนะครับเนาะ นี่เลยครับ ย้ายครับ ย้ายวงครับ น้ำซุปฟดๆ เดือดๆ เสร็จแล้วครับ เอาเนื้อปลาเฮาที่สิเฮ็ดจุ่มนี่ลงไปเลยครับ โอ้ย เนื้อจะแม่นใส จะแม่นเด้งดีฮ้ายครับผม นี่เลยครับ กินง่ายสบายท้องครับ เมนูนี้ครับ ย่อยง่ายด้วยครับ เนื้อปลานะครับ ผู้ใดบ่มักปลากดคังก็สั่งเป็นปลานิลก็ได้นะครับเด้อ นี่เลย นี่ครับ สุกดีแล้ว เด้งๆ ดึงๆ ครับผม เอามาทำการซิมกันเลยครับ โอ้ย ขาวจูนพูน นี่ครับ ใส่กับน้ำจิ้มขิง น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวเฮาเนี่ยครับ ที่ปั้นมาใหม่ๆ มาหั่นนี่แหละครับ ได้การเลย น้ำจิ้มก็ปั้นใหม่ทุกมื้อเลยนะครับเด้อ นี่ครับ ลองซิมเบิ่งครับท่านผู้ชม อื้อหือ เนื้อปลาก็สดหวาน น้ำจิ้มก็ครบรสเลยนะครับเด้อ เผ็ด เค็ม นัว เปรี้ยว ลงโตอย่างกลมกล่อมครับผม บ่มีอันใดโดดหนีจากกันครับผม นี่ครับ มีกลิ่นสมุนไพรหลายๆ อย่างอยู่ในน้ำจิ้มครับ เนื้อปลาหวานฉ่ำเด้งหนึบหนับนะครับเนาะ บ่มีความคาวเลยครับ มาเจอกับน้ำซุปหอมๆ จากปลาย่างเนาะครับเนาะ และผักต่างๆ ที่เราใส่ลงไปเนี่ย โอ้ จะแม่นเข้ากันดีครับผม สุดยอดเลย น้ำจิ้มที่ให้นี่ก็มีหลายแบบเลยครับเด้อ มีทั้งน้ำจิ้มขิง น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวที่เฮ็ดสู่เบิ่งนะครับ แล้วก็มีน้ำจิ้มสุกี้นะครับเนาะ แจ่วส้มหมู่นี้ก็มีครับผม หรือจะเป็นน้ำจิ้มแจ่วฮ้อนเองโดยตรงก็มีครับ นี่นะครับ เนื้อปลา โอ้ย สดๆ เด้งๆ ครับพี่น้องท่านผู้ชม ต่อให้ว่าแม่นบ่จุ่มอิหยังก็แซ่บครับผม ลงโตเลย นี่ครับ ทีเด็ดครับ เรียนเชิญนะครับพี่น้องท่านผู้ชมครับผม ตอนนี้ก็เปิดมาแล้ว 10 สาขานะครับ ที่เปิดทำการแล้วครับ ก็มีอยู่จังหวัดอุดรนะครับ พิกัดก็ตามที่แจ้งไปตอนช่วงกลางๆ คลิปนะครับ แล้วก็ขอนแก่นก็คือสาขาที่เฮากำลังรีวิวนะครับเนาะ ก็แจ้งพิกัดไปแล้วนะครับ อีกสาขาหนึ่งอยู่จังหวัดขอนแก่น อยู่ที่ถนนมิตรภาพครับ ติดกับโชว์รูมซูซูกิตรงข้ามโฮมฮับครับผม และอีกหนึ่งสาขาที่กำลังสิเปิดใหม่ครับ เป็นสาขาที่ 11 ครับ อยู่ตลาดจอมพลเด้อครับเด้อ อยู่ทางเนินตลาดเลยครับ แล้วก็สาขาจังหวัดพิษณุโลกครับผม อยู่ถนนสิงหวัฒน์ครับ เลยเซ็นทรัลมาประมาณ 1 กิโล ก่อนถึงโตโยต้าพายชุมพลครับ อยู่จังหวัดอุบลครับ อยู่ตรงข้ามศาลากลางหลังใหม่ครับผม อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ อยู่ตรงสามแยกไฟแดงบ้านดงบ้านนานะครับเนาะ อยู่จังหวัดชลบุรีครับ อยู่หัวมุมสี่แยกไฟแดงตลาดพงศักดิ์ หรือว่าตลาดลาวครับผม หม่องโซนร้านเหล้าหลายๆ ครับ อยู่ดอนหัวฬ่อนะครับเนาะ แล้วก็สาขาจังหวัดกรุงเทพฯครับ อยู่ที่เคหะร่มเกล้าครับ ติดกันกับปั๊มน้ำมัน ปตท. เคหะเลยนะครับเด้อ แล้วก็มีในส่วนของสาขาจังหวัดสกลนครนะครับเนาะ อยู่ตรงข้ามกับปั๊มน้ำมัน ปตท. หลังศูนย์ราชการครับผม แต่ละร้านเปิดให้บริการทุกมื้อเลยนะครับ แบบบ่มีวันหยุดเลยครับ ยกเว้นสาขาชลบุรีสาขาเดียวครับ ที่หยุดทุกวันพุธครับผม เมนูของทางร้านก็มีค่อนข้างหลากหลายนะครับ กว่า 300 เมนูเลยนะครับเด้อ เฉพาะในหมวดของเนื้อเนี่ยก็ 100 กว่าเมนูแล้วครับ อยู่ทางร้านล้มงัวมื้อละสามยกนะครับ 4 ชั่วโมงล้มเทื่อหนึ่งครับ เมนูเนื้อนี่ 150 กว่าแล้วครับผม นอกจากนั้นก็มีหมู มีเป็ด มีห่าน มีไก่บ้าน มีไก่งวง มีปลา มีกบ มีหนูนา มีกุ้ง มีหมึกครับ มีแมงแคง ของป่า แกงหวาย แกงหน่อไม้ อิหยังหมู่นี้ครับ มีฮอดแมงละงำหมดแล้วครับท่านผู้ชม ฝากต้อนไว้นะครับเด้อ คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ